เจนขอโทษนะคะที่ทำให้คุณชัดต้องลำบากใจ
คุณเจนครับ คุณเจนไม่ได้ผิดอะไรหรอกครับ ผมเองต่างหาก ที่ผิด ไม่รู้จักห้ามใจตัวเอง แต่ ตอนนี้ผมไม่รู้ว่าผมต้องรับผิดชอบคุณเจนยังไง
คุณชัดไม่ต้องรับผิดชอบอะไรเจนเลยค่ะ ขอแค่ เจนได้อยู่กับคุณชัดแบบนี้เจนก็พอใจแล้ว เจนจะไม่เรียกร้องอะไรจากคุณชัดเลยค่ะ
แต่ปานสิครับ คุณเชนก็รู้ใช่ไหมครับว่าปานเขาเป็นคนยังไงแล้วถ้าเกิดปานเขารู้เรื่องนี้มันจะเกิดอะไรขึ้นนะ
ไม่ได้ค่ะ เราจะบอกเรื่องนี้กับพี่ปานไม่ได้ คุณชัดก็ห้ามพูดนะคะ เจนก็จะไม่พูดอะไร เจนก็จะไม่ทำตัวน่าสงสัยอะไรทั้งนั้น และเรื่องเนี้ยก็จะเป็นความลับของเราตลอดไป เจนจะไม่ทำให้คุณชัดลำบากเลยค่ะ
แล้ว ถ้าคุณเชนท้องล่ะครับ
เจนจะกินยาป้องกันค่ะ คุณชัดไม่ต้องกังวลนะคะ ประวัติศาสตร์ไม่ซ้ำรอยแน่นอน
คุณเจนแน่ใจนะครับ
ค่ะ เชื่อเจนนะคะ
คือทำไมคุณเชนรู้เรื่องพวกนี้ดีจังครับคือผมเข้าใจว่า คุณเชนชอบผู้หญิง ไม่น่าจะรู้เรื่องพวกนี้
คุณชัด เรื่องพวกนี้มันเบสิกนะคะ แล้วอีกอย่างเจนเป็นประเภทที่คบได้ทั้งสองเพศค่ะ
ครับ ผมคงตกยุคไปแล้วจริงๆ เดี๋ยวผมว่าผมขอตัวกลับก่อนดีกว่านะครับ นี่ก็อยู่นานแล้วเดี๋ยวปานก็ไปสังเกต
คุณชัดคะ ถ้าคุณชัดคิดถึงเจนเราอยากมาหาเจนบ้าง
ไม่ครับ เรื่องแบบนี้จะไม่เกิดขึ้นอีกเด็ดขาด
ค่ะ เจนเข้าใจค่ะ เจนไม่มีสิทธิ์เรียกร้องอะไรทั้งนั้น แต่ถ้าคุณชัดยืนยันว่าคุณชัดจะไม่มาหาเจนอีก งั้น เจนขอกอดคุณชัดเป็นครั้งสุดท้ายได้ไหมคะ
ยังคงติดอยู่ตรงนั้น ยังติดอยู่ในฝัน ยังคิดถึงวันที่เรารักกันไม่อาจยอมรับว่าเรามันจบไปยังอยู่ตรงนี้ ใช้ทุกนาที ย้อนไป กลับไปที่เก่ากอดเก็บเราไว้ต่อให้ฉันเจียนตายก็ยังจะ